สะบัดต้นคอปลา
แล้วจ้าเฮ้ยเกิดจ้าเหยา
ลงลงถังไปเลยลูกลงถังไปเลยลงถังนู่น ไม่เอาลงถังเหยื่อทำไมเรา โอเค ดูโอ้ระวังลูกนู่นนู่นตามมันมาเห็นไหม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 
ไปแล้วไปแล้ว เอ้ยมันไม่กินหรอก
เฮ้ย ทางแก้วโดนเว้ย เอาหวดหวด หวดเลยหวดเลย หวดหวด มาโอ้ยโอ้ยโอ้ย หวดหวด หวดยก ยก โอ้ยคิดถึงตะโด้ว่ะ ฮะ
จานโดเอ้ย
เออคิดถึงตะโด้ไว้แบบนี้เว้ย
สลิงต้องผูกยังไง
<laughs>
ผูกแบบนั้นมันขาด
เออ โอ้ยเว้ย เอาหวดเอาหวดเอาหวดเอา ถึงตะโด้ไว้ ปลายังเจอตะโด้เนี่ยสายหวานน่ะ
จ่าเจ๊งเฮ้ย
สวัสดีครับนะครับ เมื่อกี้เราไปหาเหยื่อมานะครับ ตอนนี้เราก็มาเข้าหมายแล้วนะครับเป็นหมายซากเรือ เราจะมาเฝ้าปราสาทนะครับลอยสาย หมายซากเรือแต่เรายังไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรไว้มั่งนะครับตอนนี้กำลังทำเบ็ดนะครับ นะ ทำเบ็ดมัดอันนี้ก็ส่วนตรงนี้ก็ นะครับอันนี้ผมจะมัดเป็นห้าตา นะครับ ห้าตานะครับห้าตาหมายความว่าไงครับคือตัวตัวนี้ผมจะเอาไว้เกี่ยวปลาสากนะครับ นะ ได้ปลาสากนะครับเราจะมาลอยสาย นะครับปลาสายข้างเรือนะครับปลาสากของเรานี่ก็จะเป็นห้องขังเหยื่อเรานะครับ อืม ข้างเหลืองนะครับ นะครับ นี่ครับเป็นแพเลยครับนะครับ อืมข้างเหลืองนี่ครับปลาสากเรา นี่แหละครับผมก็จะเอามาทำเหยื่อ นะครับนี่เป็นเฉลยครับนะห้องขังเหยื่อเรา นะครับ นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวปล่อยอ่าสายลอย หมายซากเรือ นะครับ จะได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาละ ลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับจากทีมงานช่างแอร์นะครับ นี่ช่างแอร์นะครับกำลังเสกมนต์เสกคาถาอยู่นะครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับ นี่ครับคุ้นๆเลย
พอดีเลย ปลาตัวนั้นทำไมมันเข้าแต่ตรงนั้นมันปลาตัวเมียเปล่า
ไม่มันจะพุ่งนะครับเราจะเกี่ยว นะครับนี่ นะครับ ผมจะเกี่ยวเว้นตานะครับ เกี่ยวเว้นตานะครับ นะครับผมก็จะเกี่ยวเว้นตา ตรงนี้ก็จะเอาไว้สับคอ นะครับ นี่ครับผมจะเกี่ยวตาเว้นตานะครับ ประสากเรานะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวลงข้างไหนข้างนี้ นะครับมาลุ้นกันครับ นะ นี่ นี่ปลาเหยื่อเรานะครับ นี่ จุดๆนะครับ ไปแล้วนะครับ นะครับ
อันนี้ไม่ตกอินทรี
โอ้แน่นอนไหม นะครับมาลุ้นกันครับ มาครับนี่เป็นเหยื่อปลาสากนะครับปลา นี่ไม่ใช่ข้างเหลือง นะครับไป นะครับ มานับถอยหลังกันนะครับ ปลาสาก หลุดแล้วมั้งหลุดแล้วน่าเรียบร้อยมันเร็วไหม ไม่ทันครับ มาแล้วโอ้ยหนูต้องรีบสวนเลยลูก
สวยแล้วแก
เออมันไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ทันแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ มาแล้วครับเข้าแล้ว โอ้ยไปแล้วกินฟรีไปแล้ว สามทางยังเอาไม่อยู่เลย โดนใครมั่งรู้มั่ง ใครเป็นไผ โอ้ออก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 ลุงตายจะเวียนู่นนู่นมันตามกันมาโอ้โอ้ยหลุด ตามกันมานู่น งัดงัดงัด งัดเลยงัดเลยงัดเลย เออมาแล้วมาแล้วเบี่ยงมานี่เบี่ยงเบี่ยงมานี่เอ้ยเดี๋ยวคันหักเออ เอ้าหม้อ เออปลดเลยใช้ผ้าใช้ผ้า
หลบอันนั้นหลบ
ผ้าจับผ้าจับ เฮ้ยไอ้โอ้ลบ โอ้ย โอ้ยไปแล้ว โอ้ย หุ่น ปลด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 ไปนู่น
ระวังตีตีตี
อย่าอย่าอย่า
ใช้ครีมใช้ครีมปลดใช้ครีมปลด งัดเลยงัดเลยเลี้ยงปลาฝั่งนู้นเอา โอ้ย เละ โอ้ยไม่ทันนะน่ะ เอาใหม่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 
ปัดปัดปลดเองจับ
บาดต้นคอปลา
lại chào hơi cha hở ra
ลงลงถังไปเลยลูกลงถังไปเลยลงถังนู่น ไม่เอาลงถังเหยื่อทำไมเรา โอเค อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่
โอ้
ผ้าจับผ้าจับผ้าจับ
สอง สองศูนย์ สองศูนย์แล้ว
ผ้าจับลูกผ้าจับจับตรงต้นคอมันนะ เออเลี้ยงให้ดี เลี้ยงให้ดีเออ
ผ้าไว้ในมือสีแล้วก็ปลดลงไปเลยไว้อย่างนั้นมันไม่ใช่ไก่นะมันจะได้อยู่
พวกนี้ต้องเคลียร์ออกไปให้หมดเลยนั่นเอาไปลงล็อกนู้นอ่ะเอา
ไต่ไต่เอามัน
เอา เอาคีมมาคีมมา คีมมา
ดูที่
นี่ข้างหลังนี่
ดูแอดูอะไร
โอ้โอ้
แต่มันกลืน
มา
ที่เก็บ ดู
มามา
สามครั้งที่ได้บ่ วิลโบดูของแท้ตับบาดงเลย
มันโคตรมันเลย
ไม่รับสายใครทั้งนั้น
เอานี้ลงมาก่อน
มาเจ้าเราเนี่ยติดตัวดูไว้มั้ง นั่นเลยน่าเกลียดเลยมั้ย
หัวเลยหัวเลย หัวเลยหัวเลยพันกับลุงไตแล้วหัวเลยหัวเลยหัวไปก่อนหัวไปก่อนพันกับลุงไต ยกมายกมามานี่มานี่ แต่ยกเอง
แต่ที่โอเลย
ปล่อยเขาเขาอยากมันเขาอยากมัน
ร้อยสามทางหมดเลยเหรอ
ขาดเหรอ ใช่ป่ะ
ขาด
นะวอมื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 อ
ขาดเหรอ
ขาด ขาดเปลี่ยนใหม่เลยเปลี่ยนใหม่
แล้วแต่ใช้ของลุงไต่ก็ได้งั้น
นี่แกโดนนะ โดนงัดเลยงัดเลย งัดงัดอย่างเดียว ไม่ต้องหวานไม่ใช่นาโดอ่ะหัวอย่างเดียวเอาหัวอย่างเดียว
ได้แล้วกูต้องรีบมัดสลิ
หัวอย่างเดียวหัวอย่างเดียว
อย่างเดียวใช่ไหม
เออหัวอย่างเดียวยก
ไปกินไป
เอายกดิหัวดิหัวดิเอาหัวเลยหัว หัวอยู่ไม่อยู่ อยู่ไหม เรียบร้อยแล้ว เอาหัวเลยหัวเลยมา
นี่ใจ
อืมโอ้ย
เอาละ
มา มามา เอาเอาเกะกะไปหมดแล้วเอานี้เอานี้
เอา
เอา
กะหมดเลยทีนี้
เอา ขาขา หลุด
เออ
เป็นงานนี่ว่ะโอ้อุ้ยอุ้ยหัวหัวหัวปลาจะออก
ไม่
เอาเข้ามาเอาเข้ามาเอาเข้ามามันจะออกลงน้ำเออ พอดีไหมคุณคุณไหม
คุ้นเลยหมอ
คุณ
ไม่ยกแค่นี้
กินแหลมได้ไหม
นะเอาเปิดถังเปิดถัง
ตามหาไปเจอ ไฟตึงอย่างเดียวเลยตาบอกกันแล้ว ไม่ทางตึง
ไปเลยครับเอางัดเลย งัดเลยงัดเลยงัดงัดอย่างเดียวยืนยืน ยืน เออยกยกยก ยกเอื้อมาเอื้อมายก แจ๋ว ระวังขาลูกระวังขา เอาถือไว้เดี๋ยวเผื่อมันกินคันนี้เดี๋ยวลุงไตปลดเอง อย่าปล่อยปล่อยปล่อยคันลุงไตนะ
ปล่อยคันดิ
เกลื่อนเลยครับปลา พอดีเลยอ่ะ คุ้นๆ แต่ถ้าได้ยาวแบบนี้เนาะ
ว้าย
เออไม่พูดถึงปลา
ปลา
อืม
อ๋ออยากได้ยาวๆใหญ่ๆปลา อันนั้นก็อยากได้
<laughs> อ่ะเอาเกี่ยวไปลูกเกี่ยวไปเกี่ยวไป น้องลีโอครับนำหน้าไปแล้วครับห้าแล้วครับ อยู่โอ้ระวังลูกนู่นนู่นตามมันมาเห็นไหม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 
ไปแล้วไปแล้ว เอ้ยมันไม่กินหรอก
เฮ้ย ทางแก้วโดนเว้ย เอาหวดหวด หวดเลยหวดเลย หวดไว้ มาโอ้ยโอ้ยโอ้ย หวดหวด หวดยก ยก โอ้ยคิดถึงตะโด้ว่ะ ฮะ
จานโดเอ้ย
เออคิดถึงตะโด้ไว้แบบนี้เว้ย
สลิงต้องผูกยังไง ผูกไปแล้วมันขาด
เออ โอ้ยเว้ย เอาหวดเอาหวดเอาหวดเอา ถึงตะโด้ไว้ ปลายังเจอตะโด้เนี่ยสายหวานน่ะ ได้ไหม
อืม
ฮะ เฮ้ยไอโดนเอางัดเลยลูกมางัดมา
โอ้ยครับ
งัดมางัดมา งัดเลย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  หวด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 เลยหวดเลยข้างหลังโดนไหม ให้ไวให้ไวให้ไว มาแล้วนู่นนู่นตามกันมาอีกอะ ฝูงใหญ่ฝูงใหญ่
โอ้
มา
ไปยก
มามาเอามาใกล้มาลงไต่ยกเอง อึ๊บระวังลูกอึ๊บ เอา
เก็บเลย
เอา เอาไปก่อน
ภายในกดปลา
รอบลำครับรอบลำ
อู้ที่แตก
เอาให้ไวลูกให้ไวให้ไว นะครับมาสนุกด้วยกันต่อครับ ห้ารอบลูก ก็ถึงหน้าดินแล้วห้ารอบ งัดอย่างเดียวงัดอย่างเดียวงัดอย่างเดียวนู่นตามกันมานู่น เอาช่างแก้วโดนอีกอะ โดนโดนอีกอะ อึ๊บ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตักปลาเยอะอย่างเดียว
นาทีระทึกครับ เอามาเผื่อลุงไตด้วย ทีทึก
ไม่ใช่
นี่
เอาเอาลงดิ
แล้วค่อยลง กำลังกลางนาทีทองอยู่ โอ้ยใจเลย เย็น วิ่งวิ่งช้าๆเนี่ยชอบ
โอ้โอ้ โอ้ยหลุด
ท่อน
วายแกะไว้ลูกโอ้มันไวจริงๆ
ตัดรถ
ข้างหลังเป็นไง เอา
พัน
ยกยก ยกเอามาพันอีก ไอ้ <laughs> ขาขา ขาขา
เมื่อกี้วัดเลยนะ
ก็ไปก็ไป
เลย
ก็ไปอันนี้อันนี้พันของใครอ่ะ
ขาดของผมหนึ่งพันเมื่อกี้ไง
เอา
ทำเมื่อกี้
เอางั้นงั้นกันนะงั้นเอา เอางั้น โอ้ย มันจะตีหัวตัวเองนะโอ้ยอันตราย
หาหาเหลี่ยมสวิงนี่ดิ
ดูเหลี่ยมดิแล้วนะเวลาเวียงจะเป็นงั้นงั้นอันตราย น่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
โดนล็อกเลยเอาสายเอ็นครอบหัวมาดิมันอยู่ฝั่งนี้เออ
นะดูเด็ดแล้ว
เอออันตราย
ไปไปวะโอ้ไม่จะบริจาคแต่เหยื่อเว้ย
อืม หามุมดีๆอันตรายครับมันไม่ตัวเราด้วยดิเพื่อนข้างตัวเราด้วยดิอันตราย
โอ้ย
โอ้ ขาดเลย
ขาดสลิงนั่นไม่ขาดสายหน้า
เออ เอาใหม่เอาใหม่แล้วเปลี่ยนใหม่แล้วสลิง ยี่ห้อนี้ไม่ต้องมาใช้นะครับ ทิ้งไปเลยไม่ต้องไปคิดถึงมันเลยยี่ห้อเนี่ย
ล้านล้าน
เออ ของไม่ดีไม่ต้องใช้เลยเสียดายของ
ขาดเลย
ยี่ห้อนี้ไม่ต้องมาใช้ ใช้อย่างดีไปเลยกาแรดกาแรดอะกาแรดอะ กาแรดม้าช้างม้าอะไรพวกนี้ ไหนไม่ดีไม่ต้องไปใช้มันเสียดายของ อืมสลิงขาดเลย โดนเอาหัวเลยหัว
ไปนำไป
หัวเลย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 
มางาน
ยกมา เอาโอ้โดนโอ้หลุดแล้ว หัวมา ยก
โอ้ยตัวใหญ่ครับผม
โอ้กลืนเว้ยโอ้ขอครีมให้ลุงไตหน่อย
กินปลากลาง
โอ้ยมัน อมลูกปลาไปเป็นทั้งตัวนู่นน่ะ โอ้ยแน่นอนเว้ย เอามันเหลือไว้ให้ทอดอ่ะ
เดี๋ยวไว้ทำเรื่องยา
อืม โอ้เกลือนเลยครับ เกลือนเลย พอหน้าโอนี่ก็เกลือนแล้วเนี่ย เกลือนเลย กองไว้นี่แหละเกลือนเลย นะครับซากศพ ซากศพ ซากศพ อ่ะเอาไหมสู้ๆให้จับอย่างนี้ไงอย่าเหวี่ยงอย่างนั้นไงจับได้แล้วก็ยกขึ้นเลยอย่าเหวี่ยงปลา โอ้ปล่อยปลาอีกอะ จับมาไม่ใกล้แล้วก็จับยกขึ้นเฉยๆอย่าไปเหวี่ยงก็เท่ากับเรากระชากอะ บางทีเราไม่รู้ว่ามันติดปากปลายตรงไหนใช่ไหม ไม่เป็นไร อืม ก็ไม่เป็นไรสิก็มันไปแล้วเนาะตั้งแก้วเนาะ จะเอาอะไรกับมันใช่ไหมไม่เป็นไรครับ เราถือว่าเป็นเกมสนุกไป อืมอยากได้อ่ะอยากได้อ่ะนะโอนะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยกนะขาดนะ
ไม่ไม่ไม่ยังไม่กิน
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
ลงมาแล้ว
เห็นปะหัว
คือเรากอใครกอนี่มาน่ะ
ไม่ไม่นี่นี่มาตรง
ย้อนเลียนลงไปย้อนลงไปย้อนลงไป
รอรอ รอรอรอ
พอก่อนพอก่อนหูช้างเนี่ย
พอยกพอยกกลางน้ำ
อืมปลายังกินอยู่นี่หว่า เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำเบาๆกินอีกปลาเนี่ย อืม ตัวใหญ่ด้วย
มันเยอะ
เขาเขามีแต่เอาหัวหัวลงตัวเองเอาเอาหัวขึ้นแปลกจัง
แก้วก็
เอาหัวลงมันอ้วก
เออ
มันจะอ้วกแตก
เออเหรอ
ครับเอาหัวลง
โอ้ไป
เดี๋ยวมันเมาเดี๋ยวมันเมา
ต้องเชิด
<laughs> ไม่เป็นไรยกไง
อ๋อ
อ่าเวลาหัวมันจะไหลไงปลายปากมันจะแทงเราไง ฝีฝีมือโอเขาเนี่ย
เออนี่เด็ดอสุรกายน้ำตื้น สลิดมายังพี่ระวังโดนสลิด
สลิดเออ
ตายแล้วมั้ง
ฮะ
ตายแล้วแหละ
น้ำเค็งก็เคยจะเลย
ตายตายก็ปวดนะ กลงมาแล้วมั้งสลิดอ่ะ
ไปไปแล้ว
ใส่ไปแล้วนะ
นี่ยังถือว่าได้ปลาน้อยยังค่อนข้างอยู่
ขนาดไม่ค่อยได้ตกนะ
ครับ
ไอ้เมามันเอาไปกินก่อน
เอานี่มันน็อกนี่ก่อน
อืมอยู่ในนี่ไหม
ไอ้แท่งดรอปนั่นอีก
เปิดเปิดอันนี้เปิดอันนี้เปิดเลย เออจะได้ตักง่ายๆ
โอ้ใสสวย
น็อกเลยน็อกเลย ไม่ได้เอาไอ้ สวิงใหม่เรามาลองดู
เฮ้ยอย่าปล่อยฉลามตรงนี้นะเว้ย
วาง
ว่ามันจะยกฉลามไหวไหมตะปูตอกแล้วมั่นใจแล้ว โหดร้าย
ของเราไม่น่าจะตัว
โหดร้ายน่าดู
ควรเลย
ครับ
ฮะ
ของเราน่าจะ
มาเยอะ
ของ
น็อกก่อนน็อกก่อน แหม ไปปล่อยปลาซะนี่นะ ปล่อยตวงขึ้นมาถึงเรือแล้ว โอ้ปล่อยปล่อยกี่ตัวฉลามปล่อยกี่ตัว ปล่อยตัวเดียวไม่ใช่
ฉลามเหรอ
อืมปล่อยตรงแต่ตัวหัวข้ามตัวที่สองปล่อยไม่ใช่
ใช่
น้อยมึงยาวลองดูบ้าง
<laughs> น้ำมืดเหรอ
เอาไม่ถึง
น้ำมืดเหรอ อืม
กาถูกอะไร
อืม ทีมงาน
เยี่ยมครับ ยังพอได้กินอยู่ครับวันนี้
ไปต้มไปป่น
ไล่ทีละคลิปแล้วก็เขาจะมามวลประเมินประเมินผลไอ้ไอ้ว่าเอ้ยทำไมได้อย่างนี้อ๋อเอาเวลาไปไหนแต่ไหนนะ
จริงไม่น่าได้ยัง
ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะพอได้สนุกนะเจอกันใหม่ในทริปหน้าครับบ๊ายบาย
ครับผม